สวัสดีครับผม เกษมนำต้นทองนะครับอุปนายกสมาคมคนที่ 2 และประธานภาคตะวันออกสมาคม ไทยบาร์เบอร์ และเสริมสวยนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับ สมาคมช่างผมเสริมสวยประเทศไทยนะครับ นายกสมาคมครับนายอดิศรเชื้อคำเพ็งนะครับ ซึ่งท่าน ได้รับตำแหน่งใหม่นะครับ ก็ขอให้ท่าน บริหารสมาคมด้วยความราบรื่นนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ สมาคมไทยบาร์เบอร์ก็ พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจนะทำงานร่วมกันไปนะครับ ใน หลายๆกิจกรรมนะครับ ชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อินนะครับ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สถาบันสอนออกแบบทรงผม Big Hair นะครับ ผมเป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทยในปี 2012 นะครับ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งทาง วงการช่างผมนะฮะเป็นรองนายกสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยครับ ก็วันนี้ก็ ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีนะครับที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมนะฮะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนายกคนใหม่ของสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้อง ช่างผมเนาะติดตาม สมาคม นะช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยเรานะว่า จะมีแนวทางพัฒนาวงการไปในทางทิศไหนนะครับ แน่นอนว่าสมาคมต้องมีการอัปเกรดในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผมในเรื่องของการพัฒนา วงการ แฟชั่นนะเราเรียกว่าแฟชั่นแล้วกันเนาะเพราะว่าอาชีพเราเป็นแฟชั่นอยู่แล้วนะฮะ ก็อยากจะฝากพี่น้องช่างผมเรานะฮะช่วยกันติดตามในสมาคมนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่เรามาแถลงข่าวนะฮะเปิดตัวสมาคมอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรพูดที่จะพูดมากนะพูดเยอะนะก็ หลายๆท่านคงพูดไปหมดแล้วนะสำหรับผมก็มีแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ หมายถึงจบปะ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ศิวดลศรีนแลนะครับ ก็ประธานสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ได้มารับตำแหน่งประธานภาค จังหวัดชลบุรีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านนายกอดิศรเชื้อคำเพ็งนะครับที่ท่านได้รับตำแหน่งใหม่นะครับก็เป็นเกียรติครับที่ได้ มาทำงาน ใน ทำงานกับท่านครับ ก็เป็นเกียรติครับก็วันนี้ก็มายินดีกับท่านนายกอดิศรที่รับตำแหน่งใหม่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออนัญญานนดาราค่ะก็มาจากโคกศรีสุพรรณนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 9เป็นวันดีนะคะวันที่ 9 ปีพ.ศ. 2568 วันนี้ก็ได้มาแสดงความยินดีนะคะกับ สมาคม ช่างเสริมสวยแห่งประเทศไทย แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลได้รับตำแหน่งในวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีกับท่านประธานคนใหม่คุณอนุสรณ์เชื้อคำเพ็งนะคะ วันนี้ก็ได้มีส่วนร่วมขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์อนุมาแก้วสุวรรณนะคะ วันนี้ เป็นวันดีของสมาคมค่ะ ร่วมยินดีกับสมาคมนะคะที่ก่อตั้งขึ้นมาด้วยวิชาชีพของพวกเรานะคะ จิตอาสาแล้วก็ทุกๆท่านเราคณาจารย์ค่ะ เรามาร่วมกัน เข้าสมาคมแล้วก็ทำจิตอาสาทำคุณประโยชน์เพื่อวิชาชีพนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสมาคมดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาดาเชื้อคำเพ็งนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมารับตำแหน่งประธานสาขาภาคอีสานนะคะ ของสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับนายกสมาคมคนใหม่นะคะ ก็คือนายกอดิศรเชื้อคำเพ็งนะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าจัดงานได้สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วก็มีกรมควบคุมความประพฤตินะคะ ก็มีหลายหน่วยงานที่จะทางสมาคมเขาจะ เป็นจิตอาสานะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่จะอยากให้ไปตัดผมให้ผู้ป่วยนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูหยุงภัทรธรทวันวงศ์นะครับ วันนี้อยู่ที่งานเลี้ยงนะครับของสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยครับ วันนี้มีการเลี้ยงแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะจัดตั้งสมาคมอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ครูก็ขอแสดงความยินดีกับนายกอดิศรในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานของสมาคม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์มงคลครับเนื่องในวันนี้เป็นวัน เปิด สมาคมชุดใหม่นะครับ ที่ชุดเก่า ครบกำหนดไปแล้วนะครับชุดใหม่ก็เริ่มเป็น ผม นายมงคลนาลำพูนครับเป็น อุปนายกคนที่2นะครับ ซึ่ง นายกก็คือท่านอดิศรเชื้อคำเพ็งนะครับวันนี้ยินดีครับที่ได้มาเปิดงานของสมาคมของเรานะครับที่ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับสมาคมของเราเป็นสมาคม อยู่ใน กลุ่มของช่างผมทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทั่วกรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันมาจอยกันทุกนี้วันนี้รู้สึกดีใจมากก็มีท่านผู้ใหญ่หลายๆคนมาในงานของเราเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่น อาจารย์ต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับจะมากันครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาในงานแล้วก็ขอให้ สมาคม ดำเนินกิจการด้วยดีครับมีจิตอาสาครับตัดผมฟรีอะไรนี่แหละครับเกี่ยวกับช่างตัดผมเราได้ช่วยเหลือกันนะครับเป็นที่อบอุ่นยินดีนะครับครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อปนายสุวัฒน์มณีสวัสดิ์ แชมเปี้ยนร้านแชมเปี้ยน แฮร์สไตลิสต์ วันนี้ได้รับเกียรติจาก นายกสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย คุณอดิศรเชื้อคำเพ็ง วันนี้เป็นวันเปิดตัวของนายกสมาคมช่างผมแห่งประเทศไทย ก็วันนี้มาในงาน ช่างทำผมระดับประเทศ มากันคับคั่งหลายท่าน รู้สึกแบบปลาบปลื้มในงานในครั้งนี้ และขอให้ สมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย อยู่คู่กับประชาชนชาวไทย นานๆแล้วขอให้มีความสุขตลอดการบริหารงานของท่านอาจารย์อดิศรเชื้อคำเพ็ง กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อป ร้านแชมเปี้ยนแฮร์สไตลิสต์ วันนี้มางานของสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยที่ อาจารย์อดิศรเชื้อคำเพ็งได้รับตำแหน่งใน คราวนี้ได้รับจารุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้มาในงานของสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย รู้สึกแบบ แขกแบบ ช่างผมระดับประเทศไทยมาให้การแบบยอมรับกันเต็มที่เลย ในโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้สมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย อยู่กับคู่ประเทศไทย นานๆและขอให้มีความสุขตลอด ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมอดิศรเชื้อคำเพ็งนะครับนายกสมาคมช่างผมเสริมสวยประเทศไทย วันนี้ได้มาเปิดตัวคณะกรรมการชุดใหม่ของสมาคมช่างผมเสริมสวยประเทศไทยเรานะครับที่ร้านอาหารเทอร์เลสวิวสุขาภิบาล1นะครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมสมาคมเราหลายสมาคมนะครับมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ต้องขอบคุณผ่านสื่อนะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับถือว่าเราเป็นพี่น้องกันในวงการนะครับ ต่อไปเราก็จะทำงานร่วมกันนะครับ กับหลายๆสมาคมหลายๆองค์กรนะทำให้ วงการเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับทำให้ดีขึ้นแล้วก็เป็นที่พึ่งของช่างผมเราได้จริงๆที่ผ่านมาก็ทำได้ดีแล้วนะครับแต่เราก็มาทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับมาผนวกกันหลายๆสมาคมจับมือกันทำงานนะครับไวๆนี้คงน่าจะมีข่าวดีหลายๆเรื่องนะครับอันนี้เอาฝากไว้ติดตามในเพจของสมาคมนะครับแล้วก็สมาชิกจิตอาสาเราก็ยินดีนะครับเวลาเราทำงานกิจกรรมที่ไหนก็ดีเนี่ยอยู่ในเพจสมาคมเราจะเชิญไปทางนั้นนะครับเรายินดีที่จะร่วมมือกับทุกสมาคมนะครับทุกองค์กรนะครับเรายินดีร่วมอยู่แล้วก็เรียนเชิญนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม ว่าที่ร้อยเอกกนกศักดิ์แถวทิมครับ ผู้อำนวยการกองบริหารและส่งเสริมเครือข่ายครูพฤษกรมครูพฤษครับ วันนี้ก็รู้สึก เป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมงานนะครับของสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับในโอกาสที่ได้เปิดตัว คณะทำงานของสมาคมรุ่นใหม่นะครับ ด้วยกรมครูพฤษนะครับ มีความร่วมมือกับสมาคมช่างผม มาอย่าง ยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่กรมครูพฤษจะขอมาร่วมงานนะครับ แล้วก็ยินดีนะครับที่ วันนี้ได้มาพบกับคณะกรรมการชุดใหม่นะครับ ซึ่งมองเห็นถึงความเข้มแข็งของสมาคมนะครับ ที่ช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตเราจะสามารถที่จะร่วมงานกันได้ แล้วก็ ทำภารกิจของทั้งสมาคม แล้วก็ของกรมคุมพฤติให้บรรลุล่วงไปด้วยดีขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนัทจากบริษัท Advanced Cabello นะครับ เป็นบริษัทนำเข้าผลิตภัณฑ์เส้นผมธรรมชาติ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นำเข้าจากอิตาลีทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มางานสมาคมช่างผมแห่งประเทศไทย ก็อย่างแรกเลยขอแสดงความยินดีด้วยกับความสำเร็จอีก 1 ปีนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆ เป็นเกียรติมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ สมาคมช่างผมประเทศไทยที่ได้มีกิจกรรมดีๆ ให้ช่างทำผม แล้วก็กิจกรรมดีๆให้สู่สังคมนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแบรนด์ Milkshake ด้วยนะครับ Milkshake เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เส้นผมจากธรรมชาติ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นำเข้าจากอิตาลีนะครับเรามีทั้งสีผมนะครับ แล้วก็มีทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์บำรุงนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 061 546 1456 นะครับ หรือ Facebook Instagram Milkshake Thailand ได้เลยนะครับ ฝาก Milkshake ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆ คนด้วยนะครับ ขอบพระคุณ
ทราบผมสุภาพสิริวงศ์ทรัพย์นายกสมาคมเสริมสวยแห่งประเทศไทย ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย ที่ มีเกียรติประวัติที่ได้ เริ่มต้นขึ้นมาในนี้ก็ขอแสดงความยินดี ขอให้สมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย จงอยู่คู่ขวัญกับช่างเสริมสวย ตลอดกาลด้วยความยินดีครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหครับผมวันนี้ก็เป็น นิมิตหมาย ดีอีกอย่างหนึ่งครับผมที่มีสมาคมมารวมตัวกันครับผมมากกว่า 5-6 สมาคมนะครับผมวันนี้มีการเปิดตัวสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยครับ คณะกรรมการครับ มีสมาคมร่วมยินดี หลายสมาคมมากนะครับผมนี่ครับที่วันนี้เราก็มากันที่ นี่ครับมีการเปิดตัวครับช่างมาเยอะครับผมท่านอาวุโสท่านอาจารย์ใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นนะครับผมระดับประเทศนะครับผมที่มาวันนี้ครับผมก็ยินดีกับสมาคมด้วยนะครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์อดัมนะครับคือก็เป็นผู้บริหารโรงเรียนออกแบบทรงผมอดัมนะครับอยู่หลังพาราไดซ์นะครับก็วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งได้มีโอกาสนะครับมา ร่วมงานแสดงความยินดีกับสมาคมช่างผม เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะเสริมสวยแห่งประเทศไทยซึ่งเป็น นิมิตหมายที่ดีนะฮะที่มีท่านนายก มีการพัฒนาในอาชีพแล้วก็มองเห็นถึงจุดอ่อนจุดแข็งของสังคมซึ่ง ผมได้ไปร่วมงานแล้วเนี่ยถือว่าท่านทำงานได้ครบถ้วนแล้วก็ผมเลยมีคำแนะนำว่าให้ท่าน ยึด หลักตรงนี้เอาไว้ในการให้บริการกับสังคมแล้วก็ท่านก็ยินดีนะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนายกนะครับขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจแล้วก็เป็นที่พึ่งของช่างเสริมสวยแห่งประเทศไทยเสริมสวยของประเทศไทยเรานะครับ ก็ นายก ท่านเป็นคนบุคลิก นุ่มนวลเยือกเย็นนะฮะน่าจะบริหารงานได้ดีนะครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ช้างธนปันนายกสมาคมช่างผมจิตอาสา ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้มาแสดงความยินดีกับ สมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย ซึ่งได้มีการ ร่างของชุดทำงานใหม่ขึ้นมานะครับ โดยอาจารย์อดิศรเป็นนายกสมาคมนะครับ ก็ขออวยพรให้กับสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยมีความเจริญ แล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้ตลอดนะครับ มีอะไรก็ทักทายกันด้วยกัน สวัสดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์นิดเกรียงไกรเม่นคล้ายนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์และเสริมสวย ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับกับสมาคมช่างผมเสริมสวย แห่งประเทศไทยผมในนามนายกสมาคมก็มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านนายกอดิศรเชื้อคำเพ็งนะครับก็ขอให้สมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยจง เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ พวกเราจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เราหลายๆสมาคมก็จะร่วมด้วยช่วยกันก็ขอให้สมาคมนี้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์อ้วนนะคะ ทราบกันดีนะคะ อาจารย์อ้วนสุขใจแสนสวัสดิ์ค่ะ ก็วันนี้ยินดีและดีใจนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนะคะ ของสมาคมช่างผมและเสริมสวยประเทศไทย คือได้รับเกียรติให้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคม เพราะว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งตั้งแต่เริ่มต้นกันนะคะ โดยมีอาจารย์ป๋าชัยเดชพรหมปานนะคะ เป็นนายกสมาคมคนแรก อาจารย์อ้วนรับตำแหน่งคือเลขาค่ะ ก็เหมือนแม่ครัวหรือคนดูแลทั้งหมดของสมาคมนะคะ ในเรื่องทุกเรื่อง แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับวันนี้มีความรู้สึกเป็นปิติและดีใจจริงๆ เพราะเห็นภาพที่มีการรวมตัวของพี่น้องมวลชนเสริมสวยจากทุกสาขา ทุกแขนงทุกสมาคม และสปอนเซอร์ product ต่างๆ ได้มาร่วม นายกแต่ละสมาคมก็มาแสดงความยินดีกัน อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ เพราะว่าคณะกรรมการนะคะ โดยเฉพาะท่านนายกอดิศรก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่มีความมุ่งมั่น มีความกล้า และที่สำคัญมีศรัทธา มีอุดมการณ์มีวิสัยทัศน์ในการทำงานอย่างชัดเจนนะคะ เป็นผู้ที่เสียสละ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เชื่อในศักยภาพของคณะกรรมการทุกท่านค่ะ เพราะว่าวันนี้การรวมตัวไม่ใช่เรื่องธรรมดา ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ในสภาวะโลกแบบนี้นะคะ ทั้งภายในและภายนอกประเทศเอื้อนเชื่อว่าอาชีพเสริมสวยยังไง พวกเราก็ยังรวมตัวกันเพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาจรรโลงนะคะ ให้งานของเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ ยังไงก็ตามนะคะ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น เสริมสวยเรายังอยู่ได้ตลอดทุกยุคสมัย เพราะเราใช้สองมือสองมือที่สร้างอะค่ะสองมือที่จะสามารถนะคะส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับทุกๆ คนที่ได้เข้ามาสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือคนที่ได้มารู้จักกับพวกเรา อาจารย์อ้วนเชื่อและศรัทธาในศักยภาพของทุกๆ ท่าน โดยเฉพาะวงการเรานะคะ วันนี้สมาคมช่างผมและเสริมสวยไทยจึงได้เกิดขึ้น และเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ก็อยากจะขออวยพรนะคะ ให้นะคะสมาคมจงมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ และเป็นผู้ที่มีองค์กรต่างๆ ร่วมกันเดินทางไปด้วยกันในทางของการสนับสนุนและค้ำจุน ให้เกิดนะคะพลังงานนะคะกับความนะคะยิ่งใหญ่ของวงการเราพูดกันอยู่เรื่อยว่าเราอยากจะไป global เราอยากพัฒนาวงการเสริมสวย อาจารย์คร่ำหวอดวงการนี้มา 40 กว่าปี ก็ยังไม่เคยขาดศรัทธานะคะแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจกับทุกๆ คนว่าวันนี้การรวมตัวนี้เป็นก้าวแห่งยิ่งใหญ่ก้าวแรกของการที่จะออกมานะคะ เพื่อที่พิสูจน์ให้ชาวโลกนะคะในทุกๆ ธุรกิจโดยเฉพาะเสริมสวยได้เห็นว่า การทำงานร่วมกันเป็นทีม การมีจิตอาสา การมีใจให้แก่กันและกัน และการเสียสละอย่างแท้จริง โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนมันมีจริงในโลกนี้ และการรวมพลังวันนี้ก็จะส่งสะท้อนถึงพลังงานให้กับองค์กรราชการหรือหน่วยงานต่างๆ ได้เห็นว่าช่างเสริมสวยเราไม่เคยน้อยหน้าใครในโลกนี้ โดยเฉพาะนะคะ วันนี้นายกหลาย ๆ ท่านก็มานะคะ ก็อยากจะบอกเลยค่ะว่าดีใจนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นพลังงานหนึ่ง หรือเป็นกำลังใจหนึ่งถ้าเราสามารถจะทำอะไรหรือขับเคลื่อน ให้องค์กรของเสริมสวยเรานะคะ เติบโตแล้วมีวิสัยทัศน์ในการที่จะต้องไปแข่งกันระดับ global อาจารย์อ้วนเชื่อค่ะว่าเมืองไทยนะคะ ช่างผมไทยนะคะ ไม่เคยน้อยหน้าใครในโลกค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วมีโอกาสนะคะ คงได้พบกันใหม่ เราจะติดตามกันต่อนะคะไงก็ขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่นะคะ ที่มาอัดคลิปให้เป็นผู้มีวิสัยทัศน์และเป็นผู้นำอย่างแท้จริงเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สันติบุญมาเลิศนะครับ เจ้าของสถาบัน Hair Modify Studio สอนตัดผมชายนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย นะครับ ได้รับเกียรติมาเป็นอุปนายกสมาคมนะครับ โดยการเล็งเห็นของสมาคมเนี่ยนะครับเห็นว่าผมเนี่ยได้ทำงานทางด้านฝ่ายกิจกรรมได้โอเคมีประสิทธิภาพนะครับในอดีตที่ผ่านมาผมก็ทำโครงการ Hair Share ช่วยเหลือช่างผมที่ประสบความเดือดร้อน หลังจากนั้นก็มาทำสานฝันผ่านเส้นผมมาทำ Cut and Con ช่วยเหลือน้ำท่วมโดยช่างผมเรา รวมตัวกันหาเงินรายได้ช่วยเหลือ พี่น้องจังหวัดเชียงรายแล้ววันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากสมาคมมอบตำแหน่งอุปนายกสมาคมนะครับให้นะครับผมภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งแล้วผมสัญญาว่าการทำงานครั้งนี้การได้ตำแหน่งครั้งนี้ผมจะพัฒนาวงการทำผมในฝ่ายกิจกรรมให้ดีมากๆยิ่งขึ้นโดยโครงการต่างๆที่จะมาฝากติดตามด้วยครับวันนี้นะครับขออวยพรให้กับสมาคมช่างผมเสริมสวยประเทศไทยนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและก็อยู่คู่ช่างผมไทยโดยทำให้ยกระดับช่างผมไทยก้าวหน้าไปยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมธินกรตันติอัมภัยวงศ์นะครับเป็นบรรณาธิการของหนังสือ Hair and Beauty Online นะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอดิศร นายกช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับ ที่เป็นการเปิดตัวสมาคมยินดีดีใจที่ เพื่อนๆและบรรดานายกสมาคมอื่นๆมาร่วมแสดงความยินดีครับข้างนะครับก็ขอให้สมาคมเจริญก้าวหน้าและมีโครงการดีๆอะไรจะให้ทางเราช่วยทางเราก็ยินดีเลยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมดร.สมศักดิ์ชลาชนนายกสมาคมวิชาชีพช่างทำผมแห่งประเทศไทยแล้วก็ ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชน นครปฐมนะครับก็วันนี้มางานเปิดแถลงข่าวเปิดตัวสมาคม ช่างเสริมสวย วันนี้มางานเปิดตัวสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับ โดยมาแสดงความยินดีกับท่านอดิศรนะครับขอให้กิจการสมาคมเจริญรุ่งเรืองเป็นที่พึ่งของช่างทำผมทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับ
พอดีอาจารย์แกรีบอยู่ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมออสสมจิตดิษภักดีหรือเป็นสถาบัน KTO Academy ได้มางานนะครับสมาคมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับ ครับวันนี้เราได้มาสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยครับเรามาอวยพรหรือลักษณะของการ meeting หรือมาพบปะสังสรรค์คณะกรรมการหรือการทำงานในรูปแบบใหม่นะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญตลอดจนนะครับสร้างพลังหรือสร้างชื่อเสียงให้กับวงการของเสริมสวยจงโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับอย่าลืมครับพบกับผมและทีมงานได้ KTO Academy วันนี้ผมและทีมงานจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกันทุกๆท่านนะครับวันนี้เราและทีมงานอย่าลืมนะครับผมอาจารย์ออสสมจิตดิษภักดีหรือเป็น KTO Academy 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวพบกับท่านได้ทุกๆวันนะครับจะกล่าวคำว่าบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดาวรัตนาสอนสุขนะคะ เป็นแชมป์โลก คิ้ว ผมชายหญิง คิ้วตาปากนะคะ ของเม็กซิโก US แล้วก็กรีซวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับอาจารย์อดิศรนะคะ นายกสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย แล้วก็ขอให้เขามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สิ่งที่เขาทำและปฏิบัติ ทุกๆอย่างทุกๆประการให้ประสบความสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์ตั้มนะครับ อุปนายกสมาคม ไทยบาร์เบอร์นะครับแล้วก็ประธานสมาคมไทยบาร์เบอร์ภาคกลางนะครับวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับสมาคมช่างผมและเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับโดยนายกอดิศรเชื้อคำเพ็งนะครับวันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับเปิดตัวสมาคมและ คณะกรรมการทุกท่านนะครับผมในนามของอาจารย์ตั้มนะครับก็ขอให้อวยพรให้สมาคมนะครับอยู่กับช่างผมไทยไปนานๆแล้วก็ ทำจิตอาสาเพื่อสังคมแล้วก็กลมเกลียวในหมู่ของ ช่างผม ทั้ง เสริมสวยและบาร์เบอร์นะครับไปนานๆนะครับไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับยินดีด้วยนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อยุพรัตน์ประวันเตาค่ะ จากโรงเรียนอาจารย์ลิดาสอนสักคิ้วนะคะ ของโรงเรียนลิดาค่ะ สถาบัน สอนสักคิ้ว แล้วก็วันนี้มีเกียรติได้ เชิญมาร่วมงานของ สถาบันช่างทำผมทั่วประเทศใช่ไหมคะ สมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะคะ ขอบคุณที่เรียนเชิญ โรงเรียน อาจารย์ลิดามาร่วมงานครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดิฉันเป็น ช่างสักของโรงเรียนลิดาอันดับหนึ่งได้โล่เกียรตินิยมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับนะฮะขอบคุณอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ในนามของแฮนิวนะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับ ที่ทางสมาคมช่างผมและเสริมสวยนะฮะได้เชิญเข้าร่วมงานเปิดตัวคณะกรรมการชุดปัจจุบันนะครับ วันนี้เราก็ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะขอขอบคุณนายก อดิศรเชื้อคำเพ็งนะครับ ที่เป็นนายกสมาคมแล้วก็ สนับสนุนวงการของเรานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะฮะที่ เป็นช่างผมนะครับ มาร่วมกันสนับสนุนโครงการของสมาคมทุกสมาคมนะฮะสะดวกตรงไหนเข้าตรงนั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาวงการของเราให้ ก้าวไกลต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์โก้นะครับแอดมินกลุ่มช่างตัดผมชายและหญิงนะครับวันนี้เรามาอวยพรสมาคมช่างผมและเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับในวันเปิดตัว สมาคมและนายกสมาคมท่านอดิศรนะครับก็ขอขอบคุณท่านอดิศรแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยเพราะว่าสมาคมนี้ สามารถ ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมแล้วก็ เชิดชูแล้วก็ทำ อะไรต่ออะไรให้แก่ ช่างเสริมสวยและช่างตัดผม ได้หลายอย่างอยากจะขอสนับสนุนแล้วก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับเรามาร่วมกันทำภารกิจทำสิ่งดีๆร่วมกับสมาคมนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยครับ
ครับสมพงษ์เชียวคกครับเป็นที่ปรึกษาของสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทย อยู่สมาคมนี้ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ก็ เอาประสบการณ์ที่ผ่านมามา ดูแล ก็แนะนำคณะกรรมการแล้วก็นายก ให้ไป ทางที่ดี หาหลักการเหตุผล มาให้สมาคมให้เกิดพลัง ให้บรรลุไปตาม วัตถุประสงค์ ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลตามวัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ วันนี้เป็นวันที่เปิดตัวคณะกรรมการสมาคมก็ยินดี กับ ท่านนายกด้วยนะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกท่าน ก็จะ มีงานนี้เกิดขึ้นก็ด้วย มีพลังแล้วก็ จะ ดำเนินการไปในทางที่ถูกต้อง แล้วก็ ให้ สมาคมเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สวัสดีครับผมลิงธนพัฒน์ทรัพย์สมสกุลนะครับหรือลิงโชว์แปลงครับเป็นกรรมการของสมาคมไทยบาร์เบอร์เสริมสวยภาคตะวันออกนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีให้กับท่านนายกนะครับ นายก สมาคมช่างเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับคุณอดิศรเชื้อคำเพ็งครับก็ขอแสดงความยินดีในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอให้มีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆยิ่งๆขึ้นไปครับผม
ครับสวัสดีครับผมครูรพีพัฒน์ศรีทะครับวิไลสาวช่างสมุทรปราการนะครับจากอาชีวศึกษานะครับก็วันนี้มาร่วมงานในส่วนของสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนายกอดิศรเชื้อคำเพ็งนะครับที่ได้รับตำแหน่งแล้วก็ร่วมพัฒนานะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในวงการนะครับฝากท่านร่วมกันนะครับในการพัฒนาในเรื่องของอาชีพพวกเรานะครับให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็ให้สู้กับนานาประเทศครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์โก้นะครับกลุ่มช่างตัดผมชายและหญิงครับวันนี้เรามางาน เปิดตัวสมาคมช่างผมและเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ขออวยพรช่างผมและเสริมสวยแห่งประเทศไทยให้อยู่คู่คนไทยและเจริญรุ่งเรืองไปคู่กับคนไทยยิ่งยืนนานนะครับและขอให้มีสมาชิกแล้วก็ให้มีสมาคมต่างๆเข้ามาสนับสนุนเยอะๆต้องขอขอบคุณด้วยครับ
อันนี้วราพรสายเชื้อนะคะเป็น FC ของอาจารย์ใหญ่นะคะติดตามอาจารย์ใหญ่ตลอดพอมางานผมกับอาจารย์นาวินสายสิริอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็รีบสวัสดีเลยค่ะที่นั่นในซอยพหล52นะคะไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์ใหญ่ค่ะแล้วการสอนผมนะคะอาจารย์ใหญ่สอนได้เข้าใจแล้วเลิศมากวราพรสายเชื้อขอคารวะถ้าเป็นไปได้อยากเป็นลูกศิษย์โน่นค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะอาจารย์ค่ะ เชื้อนั่นแหละหมอพงษ์พหล52ทันตกรรมน่ะจะ
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ผมมาร่วม งานเปิดตัว คณะกรรมการแล้วก็สมาคมช่างผมเสริมสวยประเทศไทยแล้วก็เจอ FC คนแรกเลยของงานวันนี้ แนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อวราพรสายเชื้อนะคะ Facebook ก็วราพรสายเชื้อนะคะเป็น FC อาจารย์ใหญ่แล้วเหมือนแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจเลยค่ะมาเห็นอาจารย์ใหญ่นั่งอยู่หน้างานรีบทักเลยค่ะด้วยนิสัยวราพรค่ะอยากรู้อยากเห็นก็บอกว่าอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมคะกราบสวัสดีค่ะเป็น
ครับ
FC นะคะดูอาจารย์ใหญ่สอนแล้วก็ดูคลิปในช่อง YouTube
ครับ ครับ
อาจารย์เป็นคนที่ชัดเจนแล้วเป็นคนที่ดูแลลูกค้าได้เลิศมากเลยค่ะ
ครับ
เคารพในงานศิลปะแล้วงานผมทุกสถาบันหรือว่าทุกทั่วโลกอะค่ะมารวมอยู่ที่อาจารย์ใหญ่ค่ะ
ครับ ครับของพี่เปิดร้านอยู่ที่ไหนได้เป็นช่างไหม
ไม่ได้เป็นช่างค่ะแต่เป็นเพื่อนอาจารย์นาวินสายสิริจะชอบไปงานโชว์ผมมาค่ะที่ศูนย์สิริกิติ์จะไปขึ้นไปเป็นนางแบบให้นาวินสายสิริอะค่ะ
อ๋อครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อครับ
ค่ะเป็นเหมือนเพื่อนนาวินเหมือนได้มีโอกาสแล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ใหญ่อีกครั้งนะคะเป็นพระเดชพระคุณอย่างยิ่ง
อ๋อครับ แล้วอาจารย์นาวินมาไหมวันนี้
ชอบ มาเจ้าค่ะอยู่ในงานนะคะ
เหรอ อ๋อครับผมก็ขอให้พี่อะไรนะ
ค่ะ พี่น้อยวราพรสายเชื้อถ้าใครอยากค่ะกราบขอบพระคุณพรที่ให้พรใดๆในโลกอันประเสริฐก็ไปหาท่านอาจารย์ใหญ่นะคะแล้วท่านผู้ใดอยากสวยอยากเก๋อยาก
พี่น้อยวราพรสุขภาพร่างกายแข็งแรง
perfect ต้องอาจารย์ใหญ่เท่านั้นค่ะร้านตั้งอยู่ที่พหล52นะคะ
ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเก่งมากเลยบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ครับจ้าจ้าเดี๋ยวขอมาหนึ่ง
โอ้ลืม
สวัสดีครับผมช่างเด่นนะครับผม ประธานกลุ่มช่างตัดผมชายและหญิงนะครับผม วันนี้ก็มายินดีกับท่านนายกอดิศรเชื้อคำเพ็งครับ นายกสมาคมช่างผมเสริมสวยแห่งประเทศไทยนะครับ ที่รับตำแหน่งและก็ เปิดตัวคณะกรรมการของสมาคมนะครับ ที่กำลังอะไรครับจะจัดตั้งขึ้นนะครับผมขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ